แล้วได้ยินเสียงลูกอยู่ตอนนี้นะครับนี่คือเสียงจากบูธผลิตภัณฑ์บอสแค่ครับแม่ครับวันนี้มาจัดโปรโมชั่นดีๆโปรโมชั่นแล้ว
สนุกเลย
ขอบคุณครับ
3 ขวดไรไม่ให้เพราะว่ามันขี้เมาน้ำอะไรไม่มีอยู่แล้วไง ถ่ายเลยครับ
ลูกบ่แน่ใจว่ามีบ่เด้
หนูถ่ายไหม
หนูไม่ถ่ายหรอ
เปลี่ยนกันถ่ายเร็ว พี่ไปถ่ายให้น้องมา โอ้ชุดสวยมากเลย บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปกับน้อง พาน้องกินข้าวแล้วพาน้องไปเรียนวัดด้วย
คือหนิงกับ
ปวดแขว
อสูตรใด ปวดแขวเป็นสูตรนี้ค่ะเป็นสูตร
จากตอนนี้นะครับ
เท่าไหร่ฮะเนี่ย
สมุนไพรหลอดละ200ค่ะ2 หลอด350 บาท
เอาหลอดหนึ่งดูดน้ำแน่เด้อ
โอ้ขอบคุณมากมากครับขอบคุณครับ
เนี่ยคือว่าเอาเลย2 หลอด
สองหลอดเท่าไหร่
300
ผู้น้อยเนาะแม่เบิ่งประจำเลยหมอลำนี่
อยู่จังหันมันผู้ใหญ่จะได้
ขอบคุณครับลูกบอกแม่เล่ามาตอนนี้เลยท่าน
มาถ่ายรูปน้ำแน่มา
ให้เด็กหญิงทรงผมนะ
อ๋อ
มา
จ้ะ
ถ่ายรูปน้ำแน่
ใส่กล่องอีแม่ใส่
จะดึกน่าจะดึกครับ
น้องอาร์ตแม่ถ่ายรูปมาหลานมาถ่ายรูป
น้องมา ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ
ถ่ายรูปกับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครบ้าง เด็กหญิงทรง
บ่ปากบ่เบาบ่ให้ทำดีมากเลย
ลูกหนูก็ว่าให้
ฮะ
ลูกหนูก็ว่าให้
เหรอ
ไปแล้ว
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
เป็นหลานหลาย
เนาะ กินแล้วมันยังบ่เหงาแม่
เขียด โหคนมาดูเยอะเลย
900ไม่ขายนะ
ไอ้ พอห้องขายเก่าเลยคนเบื้องหลายเลยอ่ะ
มาแม่ มาแม่เอ้า มาเด้อบ่มาลอยเข้าไปก่อนเดี๋ยวพี่ปั้นยังมาหาอยู่พี่เด้อ
เอาไม่ตุนเสียใจด้วยนะคะเพราะว่าหมดแล้ว
มันเด่นพี่ได้ไหม
ผมมีหายเดี๋ยวนี้เหลืออีกเดือนหนึ่งคุณได้ใจสิมา
ทำไมไม่ใส่เกือบ
อีกประมาณอัด
โอ้ย ขอบคุณครับ
ไอ้เบาอย่างบ่
เอ้ยทำไมเราใส่ชุดเหมือนกันเลยวะวันนี้
ไม่รู้อ่ะ
สีเดียวกันเลย
ใส่ แต่ว่าพูด
แต่ดีต่ำแห้งโพด
ไอ้วันนั้นเขาใส่ตูจีน
นี่
เพราะว่าหนูสั่งมาแล้วไง หนูสั่งชุดตูจีนมา
แม่แชมพูป่ะครับ
13 วันเด็ก
จ้า ได้จ้า
น้องคันนิ่งจีนอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวหาชุดจะใส่มาใส่ชุดแดงมาได้ไหม
อ้าวไม่ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณ คือหูดีเธอได้ยินเพิ่นเสยไปเอาเนาะเพิ่นบอกค่อยๆนึงมาหันนี่ก็ได้ ว่าซื้อกับท้ายได้ให้เขา
ทายได้จ้า ทายแล้วสิบังคับซื้ออีกเที่ยหนึงดอก <laughs> ยันได้เสียเงินบ่ขาด ค่ะ
มากครับขอบคุณครับ คุณพ่อคุณแม่ครับวันนี้มีผลิตภัณฑ์มาแนะนำนะครับไม่ว่าจะเป็นแชมพูสูตรเคราตินนะครับสำหรับผู้ใดที่ผมเสีย
จ้า
มักเฮ็ดสีผม
ตอน
เขาก็บ่ค่อยเข้าใจเพราะว่าเขาบ่ค่อยได้เฮ็ดเขาเป็นผู้ชายไหม
อ๋อเจ้าของกระไดอันเด้
เขาก็ใดขึ้นซื้อใดขึ้นแล้วก็สีด
นั่นแหละ
แค่นั้นแค่นั้น
โดนสารเคมีบ่อยๆ
มัน ครับสำหรับผู้ใดที่ผมเสียนะครับ สามารถสร้างได้นะครับ เป็นแชมพูสูตรเคราตินนะ ราคา290 บาทนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นแชมพูกันนะครับ
90 บาท
พี่น้องครับก็คือแชมพูสูตรออร์แกนิกนะครับสำหรับผู้ใดที่ผมขาดหลุดร่วง หรือว่ามีปัญหาเรื่องรังแค
ค่ะ ใช
นะครับ
่
ก็จังไดนะก็ไอผิวไอผม
นะคะตัวนี้สีซอยใดนะคะเป็นสูตรออร์แกนิกค่ะ1ขวดราคา350 บาทโอ้
อีเมลนายไม่ที่มาเจอเนี่ย